ถ้าเปิดถูกต้องผมไม่ว่าหรอกครับแต่ถ้าไปดูบ่อนต่างประเทศผมก็เคยเข้าไปนะครับเขามีมาตรฐานเขามีอาคารเขามีห้องที่ชัดเจน แล้วก็ไม่อันตราย แต่ของเราลักลอบเปิดเนี่ยมันจะอันตราย อันนี้ไม่ใช่ผมใส่ไฟนะครับผมบอกว่าผมได้รับร้องเรียนมาเนี่ยผมบอกกล่าวพวกคุณไปก่อน พวกคุณจะปิดหรือไม่ปิดเรื่องพวกคุณนะครับแต่คนเปิดมันเปิดอยู่แล้วเจ้าของบ่อนน่ะมันเสียเงินให้ตำรวจไปแล้วผมบอกว่าเสียรายวันเลยนะฮะ เขาเก็บรายวัน ตำรวจก็คิดเองนะถามว่าคุณรับเงินเขามาแล้วเนี่ย ตำรวจที่รับเงินเนี่ยรับเฉพาะส่วนหัว ระดับหัวนะครับ เบอร์หนึ่งของจังหวัดรองเบอร์รองมาเลยรับหมดเลยครับแต่ตำรวจเล็กๆอ่ะนายดงนายดาบนี่เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ วิ่งไปใกล้เขายังไล่หนีเลย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ พรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ได้รับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี ในกรณีที่มีคลิปวิดีโอและก็มีสถานที่เปิดบ่อนการพนัน ผมก็บอกว่าไอ้คลิปที่ส่งมานี่มันคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับเพราะว่าถ้าหากเป็นคลิปเก่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเป็นคลิปใหม่มันก็ต้องไปดำเนินการจับกุมคุมขังไป นะครับคือผมไม่เข้าใจว่าผมก็บอกให้คนที่มาร้องผมเนี่ยไปร้องสสพรรคพลังประชารัฐอยู่ที่จังหวัดอุบล นะครับก็มีสสอยู่นั่นมีสสหลายคนนะครับในพื้นที่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่มีการ เปิดบ่อนนี้หลายครั้งถ้าจำไม่ผิดเดือนที่แล้วก็มีการจับนะจับบ่อนการพนันนะคือเราเข้าใจนะครับว่าการพนันเนี่ยถ้าหากเปิดให้ถูกต้องผมก็ได้รับเป็นที่ปรึกษานะครับศึกษาเรื่องของการเปิดบ่อนการพนันที่กรรมาธิการตั้งขึ้นมาแล้ว ก็คืออยากให้เปิดถูกต้องแต่ยังไม่ถูกต้องเราไม่ควรลักลอบเล่น นะฮะลักลอบเล่นมันก็ทำให้ผู้คนเข้าไปเนี่ยถึงนี้จะมีการตรวจสอบมีการคัดกรองโควิดมันก็ไม่ทำให้การหยุดแพร่กระจายของเชื้อนี้ได้ส่วนมากมาจากบ่อนการพนันครับหนึ่งบ่อนการพนันนะร้านอาหารพวกนี้ อุบลตอนนี้ล็อกดาวน์ไปแล้วนะก่อนปีใหม่หลังปีใหม่ผมก็ไปไหว้ผู้ใหญ่ที่อุบล นะก็พยายามรีบกลับก่อน5 ทุ่มนะฮะก็พูดคุยกันเรื่องการเมืองแต่วันนี้ผมต้องพูดนะครับก็ฝากถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลนะครับ คือจริงๆเนี่ยเขาชี้จุดพิกัดมานะฮะไอ้คนร้องนี่ก็เก่งมากนะฮะ ครับก็สัญญาณขาดไปนิดนึงพอดีเจ้านายโทรมาบอกว่ามึงไปพูดมากเดี๋ยวเขาด่ามึงด่าทำไมล่ะครับเป็นเรื่องของประชาชน เจ้านายเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีมันก็ต้องฟังผมพูดนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ผมต้องพูด เพราะอะไรครับชาวบ้านเขาเดือดร้อนถ้ามันคลัสเตอร์เนี่ย 5-6 แห่งบ่อนการพนันอุบลเนี่ยเขาเอาพิกัดมาเลยนะครับพิกัดจุดตั้งถ่ายรูปวิดีโอ นะฮะชัดเจนเลย วันนี้ผมบอกผู้การนะครับ คือเรื่องการเปิดบ่อนเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าคือระบบการจ่ายทรงจ่ายสวยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจ่ายอะไรใครยังไง แต่ว่าช่วงโควิดมันกระจายรอบ2รอบ3รอบ4เนี่ยหยุดเลยครับ นะไอ้พวกเล่นการพนันเนี่ยมึงหยุดก่อนเถอะวะกูถามจริงเถอะณเวลานี้เนี่ยมันต้องร่วมมือร่วมแรงใจกันนะไม่ใช่ว่ายัดแม่งไป รวมหัวกันเล่นนะครับคือเล่นการพนันมันก็เล่นได้แต่ไม่รวยหรอกนะคนรวยคือเจ้าของบ่อน นะขายบ้านขายช่องไปเล่น บอกไว้ก่อนนะครับ คือจุดพิกัดที่ผมจะส่งให้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะส่งให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ทางรัฐบาลเลย แต่คือไม่อยากทำ ผมไม่ทุบหม้อข้าวนะตำรวจด้วยกันเองพรรคพวกกันเอง ทำไมต้องพวกพี่น้องประชาชนครับผมยืนยันว่าจังหวัดศรีสะเกษที่ผมอยู่และก็ดูแลอยู่เนี่ย นะครับส่วนข้าราชการเขาบอกว่าอย่าทำนะ อย่าเปิดบ่อนนะเปิดบ่อนลักษณะเปิดบ่อนที่เป็นบ่อนเปิดเลยอ่ะ คนเข้าไปเล่นเนี่ย40 50 100 200คนเลยไม่ได้เกรงกลัวนะครับ ถึงแม้คุณจะมีการคัดกรอง แต่ถ้าหากคนเขาไปเล่นแล้วเนี่ยมันเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวเสียเงินเสียทองมามันไม่สนใจหรอกเรื่องชีวิตมันน่ะมันอยากได้เงินคืน นะฮะ ตรงนี้ผมวิงวอนนะ ส่วนราชการนะครับอย่าให้ผมทหารไปจับนะฮะตอนนี้ผมพึ่งตำรวจไม่ได้ผมเอาทหารไปจับนะผมไว้ก่อน นะเรื่องนี้เรื่องจริงนะฮะ คืออย่ามาเปรียบเทียบกับบ้านผมตอนศรีสะเกษศรีสะเกษไม่มีบ่อน นะคือมีบ่อนเนี่ยผมก็จะจับเลย เพราะอะไรครับผมไม่อยากให้มีคลัสเตอร์เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ผมเป็นนักการเมือง นะฮะเป็นพึ่งประชาชน ถ้าใครไม่ยอมรับนะครับ ความถูกต้องชอบธรรมกฎของสังคมก็ถือว่าคุณละเมิดกฎ คือบ่อนการพนันเนี่ยพี่น้องประชาชนครับมันมีส่วนได้เสียหลายอย่าง หนึ่งเลยครับเจ้าของบ่อน มีคนมาเล่นนะก็ได้เงินแหละครับไอ้คนเล่นเนี่ยนะครับบางคนเล่นได้ก็ได้บางคนเสียก็เสียส่วนมากไม่มีใครได้หรอกครับมีแต่คนเสียมากกว่าพอได้บ่อนเนี่ยเขาเนี่ยเอาชิปมาให้คุณเล่นเนี่ยนะ เขาทำเป็นร้อยอันพันอัน คุณเอาเงินไปสู้กับเขาเนี่ย คุณต้องใช้เงินสดสู้ เขาใช้ชิปสู้กับคุณยังไงก็สู้บ่อนการพนันไม่ได้เงินทุนเขาเยอะ ถ้าหากจริงๆแล้วนี่เรากำลังศึกษาวิจัยเรื่องนี้ว่าเปิดดีไม่เปิดดีพอดีสถานการณ์โควิดมันมา มีการตั้งกรรมาธิการเรียบร้อยผมเป็นคนหนึ่งที่เขาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการเรื่องนี้ ถ้าเปิดถูกต้องผมไม่ว่าหรอกครับแต่ถ้าไปดูบ่อนต่างประเทศผมก็เคยเข้าไปนะครับเขามีมาตรฐานเขามีอาคารเขามีห้องที่ชัดเจน แล้วก็ไม่อันตราย แต่ของเราลักลอบเปิดเนี่ยมันจะอันตราย อันนี้ไม่ใช่ผมใส่ไฟนะครับผมบอกว่าผมได้รับร้องเรียนมาเนี่ยผมบอกกล่าวพวกคุณไปก่อน พวกคุณจะปิดหรือไม่ปิดเรื่องพวกคุณน่ะ นะครับแต่คนเปิดมันเปิดอยู่แล้วเจ้าของบ่อนน่ะมันเสียเงินให้ตำรวจไปแล้วผมบอกว่าเสียรายวันเลยนะฮะ เขาเก็บรายวัน ตำรวจก็คิดเองนะถามว่าคุณรับเงินเขามาแล้วเนี่ย ตำรวจที่รับเงินเนี่ยรับเฉพาะส่วนหัว ระดับหัวนะครับ เบอร์หนึ่งของจังหวัดรองเบอร์รองมาเลยรับหมดเงินอะไรครับแต่ตำรวจเล็กๆอ่ะนายดงนายดาบนี่เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ วิ่งไปใกล้เขายังไล่หนีเลยนะฮะตำรวจเล็กๆคนไหนไปยืนอยู่ใกล้บ่อนไปส่องดูเนี่ยเขายังตั้งกรรมการสอบเลย หาเรื่องหาในร้ายแรงให้นี่คือความเลวร้ายของประเทศไทย ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับที่ส่งคลิปวิดีโอนะครับจุดพิกัด เดี๋ยวผมให้ที่อยู่ไปแล้ว นะฮะท่านส่งไปให้ พันตำรวจพลตำรวจเอกสุวัฒน์ยอดแจ้งสุขเลย นะครับส่งไปเลยครับ แต่บอกว่าผมบอกแนะนำไปคือผมไม่อยากข้ามไปถึงอุบล และพี่น้องประชาชนที่มีคลิปมีจุดพิกัดไปหาสส ไปหาสสครับ ถ้าสสไม่ทำงานประจานสสเลย เมื่อมีการเปิดบ่อนในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลเนี่ย เอาคลิปวิดีโอไปฉายเลยครับให้สสดู นะฮะ ถ้าหากว่าอยากดังอีกนึงเอาไปหาน้องเต้ผมสสเต้มงคลกิจเปิดให้เขาดูในสภาเลย ไปบอกว่านี่พื้นที่ท่านเป็นสสอยู่ในกำกับดูแลสสเมืองอุบลราชธานีมีการลักลอบเปิดบ่อนการพนัน มีจุดพิกัดตั้งอยู่1 2 3 4 5มีคลิปวิดีโอผมพาไปดูได้สสจะว่าอย่างไร ถ้าสสบอกว่าผมไม่กล้าทำต่อไปก็จะเรียกมัน ถ้ามันกลัวนะ แต่ถ้าสสไม่กลัวก็แจ้งไปยังผู้กำกับแจ้งไปยัง ผู้การแจ้งไปยังผู้บัญชาการภาคแจ้งไปยังนะครับผบ.ตร. ให้ดำเนินการจับกุมคุมขังพวกนี้เนี่ยได้พี่น้องครับคือผมเข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ยผมก็ไปทำทุกอย่างไม่ได้คือเข้าไปมันก็เป็นเรื่องกรณีไปเหยียบตีนผู้มีอิทธิพลเมืองอุบลนะครับมันก็มีมาเฟียมีแก๊งมาเฟียเยอะแยะแต่ผมชี้ทางให้พี่น้องประชาชนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง หวังดีต่อจังหวัดอุบลราชธานี แต่ถ้าหากว่าจะให้ไป กำกับดูแลไปไลฟ์สดเดี๋ยวมันโดนตีหัวเอาเหมือนกับไอ้ ผู้กองปูเข็มอ่ะเห็นไหมฮะคือพวกนี้มันมาเฟียนะ มันมาเฟียระดับใหญ่เลยพวกนี้เขามีเงินทุนหนาแล้วก็มีพวกเยอะก็มีแก๊งมาเฟียระดับตำบลอำเภอจังหวัดเลยนะฮะ ก็ผมบอกว่าคือเรื่องนี้คุณลองภูมิแหละลองดูศักยภาพสสดีกว่า นะฮะสสดีกว่าเลยครับสสตัวการค่ะฉันจะบอกให้สสอุบลเป็นนักการพนันโอ้โหชิบหายเลยคราวนี้นะครับ ทางสสนักการพนันพี่น้องรีบเลือกเลยครับนะครับเลือกคนดีเลือกชาวนาเนี่ย เลือกคนเป็นลูกชาวนาเป็นสสดีกว่าโอ้โหนี่ถือว่า คุณรู้เรื่องดีแล้วเนี่ยนะครับคือผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเพราะผมมีหลักฐาน แต่สิ่งที่ผมพูดนี้มันเป็นเรื่องจริง และก็ผมให้คนของผมนะครับซึ่งเป็น คุณมีสีแล้วกันนะครับไปตรวจสอบก็เรื่องจริงแต่เขาไม่มีส่วนได้เสียในการไปจับกุมคุมขังอำนาจเขามีแค่ไปดูให้ ผมยืนยันว่ามีนะฮะว่ามีส่วนมีแล้วเนี่ยมันจะเกิดคัตเตอร์ คืออุบลเนี่ยผมบอกเลยว่านะครับก็เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนนะคนอยากอยู่อุบลเยอะแยะนะฮะ คือก็ฝากไว้นะครับวันนี้มีจริงหรือไม่บ่อนนั้นเดิมมันเคยมี และปัจจุบันยังมีอยู่หรือไม่นั้น คนที่รู้ดีที่สุดคือตำรวจพื้นที่ เพราะว่า สิ่งผิดกฎหมายนี่ฮะตำรวจพื้นที่รู้หมดแหละครับอย่างพื้นที่ตำบลผมอยู่นี่อำเภอผมอยู่นี่ เปิดบ่อนชนไก่ทำอะไรเนี่ยหูตามันเร็ว เพียงอยู่ที่ว่าตำรวจจะเอาหูนาเอาตาไปไล่หรือไม่ นะเพิกเฉยเพราะนายสั่งว่ามึงจะไปยุ่งนะ อันนี้กู รับส่วยมาแล้วอันนี้กูดูแลมาแล้วเห็นไหมฮะก็เป็นอย่างนี้ก็ฝากถึง นะพี่น้อง ที่ร้องเรียนมาหาผมนะครับด้วยความเคารพรักและศรัทธาในการทำความดีของพวกคุณ แต่ก็ต้องระวังตัวนะครับการส่งคลิปหรืออะไรนี้ก็พยายามปิดชื่อปิดสกุลนะครับพวกนี้มันมีมาเฟียและเขาก็มาเฟียระดับใหญ่ด้วยมีเงินทุนหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านในการมาเปิดบ่อนถ้าไม่แน่จริงเขาไม่กล้าเปิดหรอกครับนะฮะแต่ผมก็จะให้ พี่น้องเนี่ยนะครับ แนะนำ ที่บอกนะครับโทรมาแนะนำหมดแล้ว ถ้าหากว่าอยากจะเปิดโปงอย่างไรเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้อะไรบ้าง การที่เราไปเปิดโปงเขา ว่าเขาทำบ่อน จ่ายส่วนโน่นนั่นเนี่ยเราได้คือการทำความดี แต่การทำความดีของเราตรงนี้มันจะสร้างศัตรู แต่ผมพูดเนี่ยในฐานะที่ว่าผมเนี่ยเป็นสื่อมวลชนเป็นนักกฎหมายเป็นนักการเมืองพูดได้ นะครับติติงได้ ถ้าไม่เป็นเรื่องจริงมันก็จบไปแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็ถ้าเกิดคัตเตอร์ขึ้นมามีการจับนักการพนันนะที่ไปเล่นอยู่ในบ่อนการพนันเถื่อนนะครับแล้วไปตรวจพบเชื้อโควิดโหแย่เลยนะครับแต่ส่วนมากมาจากบ่อนการพนันนะครับพวกนี้บางคนเนี่ยเป็นนักการพนันไม่ทำอะไรชีวิต คิดแต่เล่น พนันขันต่ออย่างเดียวไม่ทำมาหากินอะไรเป็นผีการพนันเล่ร่อนไปบ่อนโน้นบ่อนนี้มันเป็นเรื่องจริง วันนี้ก็ฝากถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลนะครับ คือท่านจะเอาคลิปกับผมผมก็จะเอาให้เอาพิกัดก็ได้หรือจะให้เด็กของผมที่เป็นคนมีสีคนหนึ่งเนี่ยไปชี้เป้าให้ก็ได้นะครับมีครับ คือตอนนี้เขายืนยันว่ามีเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ไป ผมก็บอกว่าจะไปถ่ายทงถ่ายที่จะเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมันมี อะไรครับคัตเตอร์มีติดเชื้อออกมาเราแค่ไปตรวจสอบตามชาวบ้านเขาร้องเรียนมา คือคนร้องเรียนมาเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ระดับจังหวัด แต่เป็นข้าราชการน้ำดีที่ไม่รับสวย แต่เห็นข้าราชการชั่วๆรับสวยร้องมาหาผมเขายืนยัน ผมเชื่อว่าข้าราชการระดับ8ระดับ9เนี่ย นะที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย รับรองไม่โกหกผมหรอกผมก็ลองเช็คตามที่ท่านให้มาพิกัดให้มามันก็จริง มีคลิปจริงและมีที่ตั้งอยู่จริง แต่ส่วนจะอยู่จุดไหนยังไงนั้นคนที่รู้ดีที่สุดคือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี คือเรื่องนี้ เขาบอกว่ามีอยู่จริงส่วนท่านจะว่ามีไม่อยู่จริงก็เรื่องของท่านแต่ผมก็ไม่ยืนยันนะครับแต่พูดตามเนื้อข่าวและก็ตามที่ทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งส่งรายละเอียดมาและก็ชาวบ้านส่งมา พี่น้องครับที่ผมพูดวันนี้ผมไม่อยากให้เกิดคลัสเตอร์ การติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์หลายสายพันธุ์ตัวนี้ถ้าหากว่ามันติดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย คนที่ไปเล่นการพนันแล้วออกมาใช้ชีวิตประจำวันไปร้านอาหารไปกินข้าวไปโน่นนั่นนี่ไปห้าง คือเชื้อมันกระจายไปมันก็จะเป็นเรื่องที่เลวร้ายตอนนี้เราติดเชื้อตัวใหม่เนี่ยหลายสายพันธุ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่หวาดระแวงเป็นปัญหาของชาติเลย เรื่องโควิดเป็นปัญหาของชาติเลยนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาของ คนใดคนหนึ่งทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคส่วน อะไรที่มันถอยได้หยุดได้ก็อย่าทำเลยครับนะฮะอันนี้ผมไม่อยากไปนะฮะ ถ้าไปนี้ผมก็ต้องเอาทีมงานนะทั้งทหารตำรวจที่เป็นตำรวจน้ำดีนะฮะไปเปิดโปงเลยถ่ายโยไลฟ์สดไปเลยแต่ผมไม่อยากทำ เพราะว่าผมเป็นเพียงแค่กระบอกเสียงคนหนึ่งที่ออกมาติงออกมาเตือนกลัวเกิดคลัสเตอร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่มากเมืองติดกันอุบลผมต้องไปขึ้นเครื่องอุบลนะก็ต้องผ่านต้องอะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงพี่น้องประชาชนครับที่มีคนส่งข้อมูลส่งคลิปส่งข่าวมาส่งพิกัดมาก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้เรื่องที่เกิดนั้นเป็นกรณีที่เราต้องพิจารณากลั่นกรองให้ดีการจะเปิดหน้าเปิดตัวชนกับมาเฟียบ่อนการพนันนั้นเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับเราบอกว่าไม่กลัวตายนะผมเข้าใจครับ ชีวิตคุณมีภรรยาชีวิตคุณมีลูกแต่กลุ่มคนพวกนี้เขาอยู่ในวงมืดนะแต่ถ้าคุณจะส่งไปจริงๆเนี่ยส่งมาหาผมแล้วผมก็ทำอะไรมากไม่ได้นอกจากการออกมาไลฟ์สด แล้วก็บอกติติงแล้วก็ส่งไปที่ตำรวจที่ใหญ่ที่สุดส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยครับนะฮะผมให้ช่องทางไปเดี๋ยวให้เบอร์เลขาส่วนตัวให้รายละเอียดส่วนตัวส่งถึงท่านเลยแต่ท่านจะสั่งการลงมาทีหนึ่งนะครับผมเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนดีพลเอกประยุทธ์ลุงตู่เป็นคนดีไม่รับอมิสินจ้างไม่รับเงินส่วยพวกนี้แน่นอน นะก็ถ้าอยากจะทำก็ทำอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่ามาเปิดตัวเองชนเองเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับผมก็ทำงานพวกนี้ตรวจสอบการติดคอร์รัปชันแต่มันต้องดูว่าเรื่องที่ทำแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์ ถ้าหากว่าประชาชนได้ประโยชน์เราก็ทำแต่เรื่องนี้ก็ประชาชนได้ประโยชน์เพราะว่าเป็นการป้องกัน ล่วงหน้าในการที่จะเกิดการติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ที่ติดต่อกันไปเป็นต่อๆๆนะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับขอบคุณนะพี่น้องประชาชนที่ส่งข้อมูลเข้ามาและขอบคุณข้าราชการน้ำดีที่ท่านมีความจริงใจอยากให้ผมไปชนกับบ่อนการพนันผมเรียนท่านด้วยการตอบคำถามผ่านการไลฟ์สดบอกว่า ผมเนี่ยเป็นคนไปตรงมาก็จริงแต่บางเรื่องมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐนะครับเรามีที่แจ้งข่าว เจ้าที่รัฐมีหน้าที่ในการดำเนินจับกุมคุมขังบุคคลที่กระทำความผิดหรือฝ่าฝืนต่อกฎหมายอันนี้ชัดเจนชัดแจ้งนะครับพี่น้องครับเราอยู่ในสังคมนั้นการที่เราออกมาจุนเจือออกมาจรรโลงสังคมให้ความรู้หรือการแพร่กระจายข่าวไขข่าวเพื่อให้เกิดเป็นประเด็นสังคมและก็ให้เกิดประโยชน์กับสังคมเพื่อให้สังคมเดินหน้าไปได้นั้นก็ถือเป็นเรื่องดีวันนี้ผมในฐานะนักกฎหมายในฐานะนักการเมืองและในฐานะนักข่าว ก็ยืนยันกับน้องประชาชนด้วยว่าการทำหน้าที่ของผมนั้นทำด้วยจิตบริสุทธิ์ยึดประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ คือยึดหลักเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงที่จะไปรังแกคุกคามบุคคลใด ที่ผมพูดผมถึงบอกว่าเป็นคลิปจริงหรือคลิปปลอม หรือคลิปปัจจุบันหรือคลิปที่อดีตที่ผ่านมามันจะเป็นจริงหรือไม่คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบุคคลที่เกี่ยวข้องรู้ดีที่สุด 1เจ้าของบ่อน 2คนไปเล่น 3ก็คือเจ้าที่รัฐที่กำกับดูแล นะ 4ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นเขารู้เห็นนะก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องก็จะรู้เอง ส่วนจะดำเนินการให้มีการยกเลิกหรือปิดมันก็เป็นจิตสำนึกของแต่ละคน คือเราต้องยึดประโยชน์สาธารณะนะครับไม่ใช่ยึดแต่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่รายได้ตัวเองแต่มันจะสร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายกับสาธารณะนั้นเราไม่ควรทำพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ออกมาพูดผ่านการไลฟ์สดก็อยากให้น้องประชาชนนั้นระวังจิตตัวเองนะครับอันไหนที่เราอยู่แล้วมีความสุขเราทำอันไหนที่ทำให้เราคิดมากกังวลมากอย่าไปยุ่งเลยครับพยายามปลดปล่อยวางไป ทำตัวให้สบายๆนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ออกกำลังกายทานกาแฟแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับจิตตัวเองให้มากที่สุดและเราจะรู้ว่าเราชอบอะไร และจุดสำคัญที่สุดนั้นเรา คิดว่ามันคืออะไรมีเงินมากมายร้อยล้านพันล้านหรือว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วมีลมหายใจ และก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพแข็งแรงและยืนยาว ในการมีชีวิตในการที่จะ อยู่ต่อไปอะไรมีค่ามากกว่ากันก็พิจารณาดูวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดด้วยความเคารพรักพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา ย